3. การเกิดภาวะโลกร้อน เมื่อปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ออกสู่บรรยากาศเพิ่มมากขึ้น ย่อมส่งผลให้สมดุลพลังงานในกระบวนการเกิดภาวะเรือนกระจกตามธรรมชาติเสียไป ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นในบรรยากาศ โดยเฉพาะในชั้นโทรโพสเฟียร์ เปรียบเสมือนโลกของเรามีผ้าห่มที่หนาขึ้น ซึ่งผ้าห่มนี้มีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถดูดกลืนและแผ่ความร้อนได้ดี โลกจึงอบอุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ ลักษณะเช่นนี้เราเรียกว่าการเกิดภาวะโลกร้อนหรือ global warming การปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางตรง คือการที่มนุษย์เป็นแหล่งกำเนิดหรือเป็นผู้ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก เช่น การจุดไฟเผาเศษหญ้าหรือเศษขยะ หรือการใช้ยานยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งการเผาไหม้หรือการสันดาปภายในเครื่องยนต์ดังกล่าว จะก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญ ได้แก่ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และก๊าซไนตรัสออกไซด์ เป็นต้น การปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อม คือการดำเนินกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันที่ส่งผลต่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เช่น การใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน การทิ้งขยะและของเสีย การกำจัดของเสีย เป็นต้น